สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับ กล้องของแก๊งจังหวัดกระกงครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาเอ่อ หาหอยกันนะครับ หอยหวานครับผม โอ้ยครับตามมาเลยครับ นี่ป่า Kong Kang นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปริมคลองกันนะครับ นี่ครับผมใกล้จะถึงแล้วครับ ไม่รู้นะครับจะมีหรือเปล่าครับ ไม่ได้มานานละ เดี๋ยวเราไปดู โอ้ เคยนะครับ มีตัวเคยในนี้ด้วย เห็นไหมครับ ผมมองไม่เห็นนะ นี่หอยนะครับ หอยนางรมนะครับผม เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับ นั่นเคยนะครับ ไม่ใช่กุ้งนะครับ โอ้โหนางรมเต็มเลย โอเคครับ นี่ที่ที่เราจะมา ขุดหอยกันนะครับ โอเค มาดูจะเจอไหม เจอรูไหม ไม่ได้มาขุดนานละ นี่จะเป็นรากต้นแสมนะครับ เนี่ยรากจะขึ้นมาอย่างเนี้ย นะครับ เนี่ยต้นแสม ใบเป็นใบเล็กๆเนี่ยเต็มเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาหารูมัน รูแบบนี้น่าจะใช่นะครับผมเนี่ยเนี่ยจะเอาไปแบบนี้นะครับเนี่ย รูเล็กๆครับ ถ้าล้วงลงไป ถ้าเกิดไปเจอแบบมันแบบหลอดมันรูมันลื่นๆนะครับอันนั้นมีตัวแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูมีตัวไหมรูนี้ โอเค โอ๊ย โอ้โห โอเคมาดูกัน โอเครูนี้ไม่มีนะครับ หารูอื่นครับ ลองดูนี้บ้างนะครับ ว่าแล้วรูมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับมันลำบากมองฮะ มันก็ไปเจอรูปูมั่งเขาก็อยู่แอบกัน โอ้โหอันนี้ลึกอยู่นะ อือหือ โอ้ยอันนี้ไม่มีนะครับ หารูอื่น รูมันเล็กมากนะครับมองไม่ค่อยเห็น โอเคครับเพื่อนๆนี่ รูนะครับเนี่ย ไปดูเจอไหมครับ หายากนะครับ ผมไปมาเจอหอยเลยหอย หอยมันตายอะไรประมาณนี้มันก็จะบาดนิ้วเรานะครับ โอเค เจอไหม เมื่อกี้ผมได้สามเนี่ยตัวนึงโอ้โหเลือดออกเลย เนี่ยครับเนี่ยครับเลือดออกเลย อืม เนี่ยผมเลือดออกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห เลือดไหลเลย ลำบากคานะครับหอยหวานเนี่ย เมื่อกี้ผมได้แค่ตัวเดียวเอง เปลือกหอยที่มัน ตายแล้วอยู่ใต้ดินน่ะ ได้มันเท่าไหร่นะครับเนี่ยเมื่อกี้ผมได้มาตัวนึงเอา เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หอยเนี่ย หอยหวานครับผม ที่เพิ่งขุดมาเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย โอ้ยแสบนิ้วนะครับ โอเคครับผม โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้เราหาหอยไม่ได้นะครับได้ตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเราหาหอยไม่ได้เรามา ตกปลากัน นี่อ้วนนะครับ บ้านผมเรียกอ้วนนะครับ โอเค เอาไปกัน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ โอเคครับผม โอเคมาหักกิ่งไม้ไล่นะครับ ไม่รู้ครับได้ปลาอะไรบ้าง โอเคนี่ครับผมปลา อันนี้เออบ้านผมจะเรียกปลาอมไข่นะครับเนี่ยมันจะมีไข่อยู่ในปากนะครับผม อันนี้ตัวไม่โตนะมีไข่แล้ว ปลานี่ทำเอ่อทำกับข้าวอร่อยมากนะครับ สมมติจะนิยมไป ทอดหรือว่าเออเอาไปทำปลาทอดมันนะครับผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูได้เท่าไหร่ โอ้โหหลายตัวหลายตัวอยู่ครับ นี่ นี่ตัวโตนะครับผม นี่ครับผม หลายตัวอยู่นะครับ เนี่ยโอ้โห นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้แหละตรงนี้เยอะเลย อือหือ เต็มเลยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นราวเลยครับ นี่ครับผม โห เยอะอยู่นะครับ นี่ครับผม โอ้ตัวนี้ตัวโตครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวโตตัวนี้ไม่มีไข่ ไม่มีไข่ข้างนอกอาจจะมีไข่อยู่ในท้องก็ได้นะครับผม นี่ครับ โอ้ย โอ้ย ได้อะไรเนี่ยปูดำ ติดปูดำนะครับผม โอ้โหดูคลิปนิ้วเลย นี่ครับปูดำ โอ้โห โอ้ตรงนี้ ตรงนี้มันปล่อยไข่ครับผม เยอะอยู่นะครับ โอเคนี้ก็ปล่อยไข่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเก็บเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บเลย โอเคเดี๋ยวไปดู ได้เท่าไหร่ โอเคครับผมนี่ครับผลงานของเรา โอ้โหเยอะอยู่นะครับ นี่ อือหือ ปูเมื่อกี้หลุดไปแล้วปูดำ นี่โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ เยอะอยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ